สวัสดีเพื่อนๆในช่อง YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองทุกๆคนนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังติดตามรับชมอยู่ใน Facebook Fanpage รองเท้าฟุตบอลกันเองทั้ง2 Fanpage ด้วยนะครับ วันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีรองเท้าของเมสซี่นะครับ เอามารีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก่อนหน้านี้รีวิวเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้ในรุ่นที่เป็นจุดหนึ่ง ไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวรองเท้า Adidas X Speed Portal .1 คู่สีเขียวนะครับรีวิวไปแล้วนะครับ วันนี้มีรองเท้าคู่พิเศษของเมสซี่นะครับ ใครที่เป็นสาวกเมสซี่ไม่ควรพลาดเลยสำหรับเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันแบบยาวๆเต็มๆนะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปรีวิวรองเท้ากันนะครับ ก็ขอฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมใน YouTube ตอนนี้นะครับ เข้ามาแล้วก็ขอฝากกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยกันแล้วกันนะครับ เวลามีรองเท้าคู่ไหนเข้ามารีวิวก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารรีวิวนะครับ คอยอัปเดตคอย support กันไปอีกยาวๆ นานๆนะครับ วันนี้อย่างที่บอกไปนะครับ มีรองเท้าของเมสซี่เอามารีวิวให้ดูกันแบบชัดๆนะครับ บอกได้เลยว่าสวยมากๆสำหรับเจ้าตัวรองเท้าคู่สีขาวคู่นี้นะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะรีวิวรองเท้านะครับ ผมเองต้องบอกก่อน วันนี้ถ้าใครสังเกตฟังเสียงผมนะ จะได้ยินว่าเสียงผมจะแหบๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าด้วยอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ตากฝนไปเล่นฟุตบอล แล้วก็กลับไปเชียร์ ทีมชาติไทย คิงคัพที่เชียงใหม่นะครับ ก็ตะโกน ร้องเพลงจนเสียงแหบเสียงแห้งเลย ไม่มีเสียงเลยนะครับ วันนี้ก็เลยพยายาม รักษาตัวมารีวิวรองเท้าคู่นี้ให้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ ว่ามันสวยงามแค่ไหนนะครับ เริ่มกันที่เจ้าตัวรองเท้ากันก่อนนะครับ เจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ มีชื่อเรียกว่า Adidas X Speed Portal .1 Messi นะครับ ซึ่งเป็นเจ้าตัวรองเท้ารุ่นพิเศษนะครับที่ทำมาให้กับเมสซี่นะครับ เป็นรองเท้าที่ เมสซี่ ทำมาเพื่ออยากจะขอบคุณสโมสรหนึ่งสโมสรที่เมสซี่ เคยค้าแข้งในวัยเด็กนะครับ นั่นก็คือสโมสร นิเวลโอบอยนะครับนิเวลโอบอยนะครับเป็นสโมสรที่เมสซี่ค้าแข้งในช่วงอายุ 5 ขวบถึง 11 ขวบนะครับก็คือ 5 ปีถึง 11 ปีนะครับอยู่ในช่วงประมาณ 6 ปีที่เมสซี่ เป็นเด็กฝึกหัดเป็นเด็ก academy อยู่ในสโมสรนั้นนะครับก็ เมสซี่อยากจะขอบคุณสโมสรนะครับที่คอยสนับสนุนคอย support ให้กับเมสซี่ นะครับก็เลยทำรองเท้าคู่พิเศษคู่นี้ขึ้นมานะครับโดยที่เจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับเป็นลักษณะของสีขาวนะครับแล้วก็มีลวดลายลายเส้นตัวหนังสือต่างๆในสีส้มแดงแล้วก็สีดำนะครับของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะต่างๆของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มกันที่ตัว upper กันก่อนนะครับเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ จะมี ถ้าเราดูนะครับจะมีคำพูดที่เป็นภาษาอังกฤษบวก ภาษาอาร์เจนตินานะครับอยู่บนตัวรองเท้าคู่นี้นะครับซึ่งสโมสรนิเวลโอบอยนะครับเป็นสโมสรที่อยู่ใน ประเทศอาร์เจนตินานะครับเป็นสโมสร เล็กหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ทราบไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ก็เป็นสโมสรที่ปลุกปั้น เมสซี่ที่อยู่ใน academy ในตอนนั้นนะครับ ส่วนเจ้าตัวรองเท้านะครับก็จะมีคำพูดต่างๆที่เป็น คำขอบคุณนะครับที่เมสซี่บรรจงเขียนไว้อยู่บนตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ รอบๆของตัวรองเท้านะครับบริเวณด้านข้างตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะครับจะเป็นคำพูดที่ เมสซี่ บอก กล่าวเป็นคำขอบคุณ นะครับอยู่บน ด้านข้าง ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับจะเป็นลักษณะของตัวสี ตัวอักษรตัวหนังสือเป็นสีส้มแดงนะครับแล้วตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นคำพูดเช่นกันนะครับจะเป็นลักษณะของสีดำนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของตัว upper นะครับ ส่วนต่อมาบริเวณข้างเท้าด้านนอกนะครับก็จะเป็นคำพูดที่เป็นกราฟิกสีขาวซ่อนอยู่ด้านในอีกเช่นเดียวกันนะครับถ้าดูดีๆตรงนี้จะเป็นตัวใหญ่ๆตรงนี้นะครับนี่สีขาวนะครับ กราฟิกสีขาวซ่อนอยู่ด้านในบริเวณข้างเท้าด้านนอกนะครับเช่นเดียวกันนะครับนี่ อันนี้เป็นลักษณะของตัว upper นะครับ เหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะครับ ส่วน ข้างเท้าด้านในนะครับจะไม่เหมือนกันตรงที่ ถ้าเป็นข้างซ้ายจะมีสัญลักษณ์เมสซี่ติดอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้คือรองเท้าข้างซ้ายนะครับจะมีสัญลักษณ์เมสซี่ติดอยู่ตรงนี้นะครับส่วนข้างขวานะครับจะมีสัญลักษณ์ Adidas สีส้ม แดงติดอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของตัว upper นะครับ สีของเจ้าตัว upper รองเท้าคู่นี้จะเป็นลักษณะของสีขาว ที่ไม่ใช่เป็นสีขาวบริสุทธิ์เหมือนตรงนี้นะครับตรงนี้คือเป็นสีขาวเลยนะครับแต่ตรงนี้จะเป็นลักษณะของสีขาวมุกสีขาวออกแบบ ออกเหลืองๆนิดนึงเวลา สีขาวแบบขุ่นๆอ่ะอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับเนี่ย จะเป็นลักษณะของสีขาวที่เป็นลักษณะของสีขุ่นๆออกเหลืองๆมีแบบสีขาว สีขาวแบบหม่นๆอะไรเงี้ยอ่ะ ประมาณนั้นนะครับ ส่วนวัสดุที่นำมาใช้ในการทำตัวรองเท้านะครับก็เช่นเดียวกับตัว Speed Portal .1 คู่สีเขียวนะครับ เหมือนกันมาทั้งหมดเลยนะครับก็คือวัสดุที่มีชื่อเรียกว่าวัสดุผ้า ที่เรียกว่า Primeknit นะครับวัสดุ Primeknit นะครับวัสดุผ้า Primeknit นะครับนี่ คือตรงเนี้ยคู่นี้คือมองดูลำบากนิดนึงเพราะว่ามันเป็นสีขาวนะครับแต่ถ้าให้เห็นก็จะเห็นบริเวณตรงส่วนนี้นะครับนี่ เป็นวัสดุผ้านะครับแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือรายละเอียดนะครับต่างๆข้างเท้าด้านในก็จะมี texture ที่เป็น ลักษณะของปุ่มหนามนะครับโผล่ขึ้นมานิดนึงนะครับนี่ ข้างเท้าด้านในนะครับในส่วนตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของวัสดุที่เรียกว่า Primeknit Collar นะครับก็เป็นวัสดุผ้าที่ใช้ ทำตัว รองเท้าที่เป็นผ้าของ Adidas เกือบจะ ทุกรุ่นเลยนะครับ เจ้าตัว Primeknit ตัวนี้นะครับ ส่วนเทคโนโลยีอีกหนึ่งเทคโนโลยีนะครับก็คือเทคโนโลยีที่เรียกว่า Anti Slip Silicone นะครับจะเป็นลักษณะของแผ่นฟิล์มซิลิโคนนะครับนี่ถ้ามองดูจากตรงนี้จะเห็นว่าส่วนบริเวณ collar ที่เป็นหุ้มข้อตรงนี้นะครับจะเป็นผ้า ส่วนตรงนี้จะมีเหมือนกับเป็นสีขาวแบบ ขุ่นๆนะครับสีขาวแบบขุ่นๆตรงเนี้ย จะเป็นแผ่นฟิล์มที่เคลือบบริเวณตัว upper ไว้ทั้งหมดเลยนะครับส่วนตรงนี้ด้วยนะครับแล้วรวมไปถึงส่วนที่เป็น มีตัวอักษรตรงนี้นะครับก็จะเป็นแผ่นฟิล์มที่ เขียนตัวอักษรตรงนี้ไว้ด้านบนนะครับบนตัว upper แล้วก็ เอามาผนึกเข้ากับตัวรองเท้านะครับเจ้าตัว Anti Slip ซิลิโคนตัวนี้ก็มีหน้าที่ที่คอยช่วยป้องกันไม่ให้น้ำซึมเข้าไปในตัวรองเท้านั่นเองนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือเทคโนโลยีหลักๆที่มีเข้ามาในตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ ก็ เช่นเดียวกับตัวสีเขียวเลยนะครับ ใครที่ได้ดูรีวิวไปแล้วก็ตัว upper เหมือนกันเลยนะครับอันนี้เป็นลักษณะของตัว upper นะครับ ส่วนด้านบนนะครับก็จะมี รูรอยเชือกรองเท้าอยู่ทั้งหมด 4 คู่นะครับ 1 2 3 4 นะครับ 4 คู่นะครับ จะเป็นลักษณะของรูรอยเชือกรองเท้า มีรูเข้าแล้วก็รูออกนะครับ เชือกรองเท้าจะเป็นลักษณะสี ส้มแดงนะครับ สีส้มแดงนะครับ ปลายเชือกรองเท้าไม่มีอะไรนะครับปลายเชือกรองเท้าไม่มีเขียนคำว่าใดๆนะครับ เชือกรองเท้าเป็นสีส้มแดงนะครับนี่ นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของตัว upper นะครับ ส่วนต่อมา insole ที่อยากจะให้ดูคือแผ่นรองรองเท้านะครับ จะเป็น ลายกราฟิกของ พื้นรองเท้าแบบนี้นะครับ จะเป็น คำเชียร์ของสโมสรนี้นะครับ เป็นภาษา ถ้าให้ผมเดาน่าจะเป็นภาษาอาร์เจนตินานะครับ อันนี้นะครับก็เป็นแผ่น ลายกราฟิกบนตัว แผ่นรองรองเท้าคู่นี้นะครับ ด้านล่างก็จะเขียนว่าเมสซี่.1แล้วก็สัญลักษณ์เมสซี่นะครับ เป็นลักษณะของแผ่นรองรองเท้า เป็นผ้ากำมะหยี่สีแดงนะครับ ขอบเป็นสีแดงนะครับ ส่วนตรงในก็จะเป็นกราฟิกที่เป็น คำพูดนะครับ เป็นแผ่น Evo Foam นะครับ ด้านล่างจะเป็นแผ่น Evo Foam สีขาวขุ่นนะครับ ความหนาประมาณนี้นะครับนี่ นะครับอันนี้คือแผ่นรองรองเท้าด้านในนะครับ ส่วน insole ด้านในนะครับ ก็จะเป็นการ เย็บพื้นนะครับ เป็นการเย็บพื้นนะครับ แล้วก็บริเวณด้านส้นเท้า insole จะมี แผ่นผ้ากำมะหยี่เสริมฟองน้ำนะครับ อยู่ด้านในนะครับ ด้านส้นเท้าจะมีแผ่นกันกระแทกอยู่ด้านในนะครับ แข็งแรงมากๆนะครับ ส่วนตรงนี้จะมีสัญลักษณ์ Adidas ติดอยู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเขียนว่า Stability Wing นะครับ ก็คือเทคโนโลยีปีกนกที่ เสริมบริเวณด้านส้นเท้านะครับ แล้วก็เป็นการช่วยลดน้ำหนักบริเวณในส่วนตรงนี้ที่หายไปนะครับนี่ส่วนตรงนี้ที่หายไปแต่มันจะมีแผ่นกันกระแทกด้านในนะครับ นี่ไม่ยุบแล้วก็แข็งแรงมากๆนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของบริเวณด้านส้นเท้าแล้วก็ insole ด้านในนะครับ ส่วนไซส์ที่ผมนำมารีวิวตอนนี้ก็คือไซส์นี้เลยนะครับ สินค้าที่นำมารีวิวตอนนี้ขอย้ำก่อนว่าไม่ใช่ของแท้นะครับ ไม่ใช่ของแท้นะครับ ตัวนี้นะครับ insole ด้านในผมให้ดูแบบชัดๆเลย นะครับ อันนี้คือชุดพื้น insole ด้านในนะครับนี่ ด้านในตัวรองเท้านะครับ แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลย นะครับ อันนี้คือ insole ด้านในนะครับ ส่วนต่อมาที่จะให้ดูคือ ชุดพื้นนะครับ ชุดพื้นเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ เป็นชุดพื้นที่เรียกว่า Speed Frame นะครับ ตรงนี้จะเขียนติดนะครับนี่ จะเขียนว่า Speed Frame นะครับ มากับปุ่มทั้งหมด 12 บวก 1 ปุ่มนะครับ ด้านบนจะมีอยู่ทั้งหมด 8 ปุ่มนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ แล้วก็ด้านล่างจะมีอยู่ 4 ปุ่มนะครับ 12 บวก 1 ปุ่มก็คือตรงปลายตรงนี้จะมีอยู่ 1 ปุ่มด้านบนนะครับ เป็นปุ่มเล็กๆ ตรงนี้นะครับนี่ นี่นะครับ ปุ่มเล็กๆ ตรงนี้นะครับ อีก 1 ปุ่มก็คือ 12 บวก 1 ปุ่มตรงปลายนะครับ พื้นจะเป็นลักษณะของสีส้มแดงนะครับ ส่วนพื้นชุดพื้นด้านในจะเป็นชุดพื้น carbon frame อีกชุดหนึ่งนะครับ ด้านในนะครับ ด้านในตรงนี้ถ้ามองเห็นนะครับ มันจะเป็นสีดำที่เป็นลายคาร์บอนนะครับ จะเป็นชุดพื้น Speed Frame ที่เป็นสีส้ม แล้วก็ชุดพื้นที่เป็น carbon frame อยู่ชั้นด้านในอีกชั้นหนึ่งนะครับ อันนี้คือพื้นเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ โดยชุดพื้นเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้ถ้าพูดกันแบบรวมๆเลยก็คือ Carbon Fiber Speed Frame นั่นเองนะครับ ชุดพื้นนะครับ ส่วนปุ่มนะครับ ปุ่มตัวนี้ก็มีชื่อเรียกเหมือนกันนะครับ เจ้าปุ่มรองเท้ารุ่นนี้มีชื่อเรียกว่า High Speed Stability System นะครับ เป็นชุดพื้นที่ เป็นปุ่มที่ปลายปุ่มจะเป็นปลายปุ่มใสนะครับ นี่ เป็นปลายปุ่มใสนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ จะเป็นปลายปุ่มใสทั้งหมดเลยนะครับ นี่ ถ้าเรามองดูตรงท่านมองจากทางด้านบนจะเป็นเหมือนกับเป็นปุ่มสีแดงใช่ไหมแต่ถ้ามองด้านข้างเราจะเห็นว่ามันเป็นปลายปุ่มใสทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้คือปุ่มนะครับ ส่วนการประกบระหว่างพื้นกับตัวปุ่มนะครับ พื้นกับตัว upper นะครับ ขออภัยด้วย เป็นการอัดกาวทั้งหมดเลยนะครับ เป็นการอัดกาวทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีรอยแตกรอยปริใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ทั้งสองข้างเหมือนกันเลย นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือเจ้าตัวชุดพื้นแล้วก็ปุ่มนะครับต่างๆนะครับ อันนี้ก็รีวิวให้เห็นกันแบบทุกส่วนแล้วนะครับส่วนต่อมาที่จะให้รีวิวนะครับก็คือน้ำหนักนะครับเดี๋ยวเรามาชั่งกันดูว่าน้ำหนักเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้มีอยู่ที่เท่าไหร่นะครับขอเอาข้างหนึ่งแล้วใส่ แผ่นรองรองเท้าลงไปนะครับสักครู่นะครับ ขอเลือกเอาเป็นข้างขวาก็แล้วกันนะครับ เรียบร้อยนะครับผมใส่แผ่นรองรองเท้าลงไปแล้วนะครับนี่นะครับ ให้ดูเห็นไหมนี่ใส่แผ่นรองเท้าลงไปแล้วนะครับ ไซส์ก็คือไซส์41นะครับเดี๋ยวจะมาชั่งดูดีว่าน้ำหนักจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ วางรองเท้าลงไป น้ำหนักอยู่ที่ 198.3 กรัมนะครับก็เป็นน้ำหนักที่ บอกได้เลยว่าเบามากๆนะครับน้ำหนักไม่ถึง2ขีดนะครับเอาพูดง่ายๆกับภาษาบ้านๆก็คือน้ำหนักไม่ถึง2ขีดนะครับ เจ้าตัวรองเท้าคู่นี้รีวิวให้เห็นข้อมูลกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้รีวิวให้เห็นแบบทุกส่วนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ชุดพื้นปุ่ม upper หน้าเท้าต่างๆนะครับเทคโนโลยีต่างๆวัสดุในการทำตัวรองเท้านะครับส่วนต่างๆของตัว upper นะครับรีวิวให้เห็นกันไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวยังจะมีรีวิวในการสวมใส่ให้ดูอีก1รีวิวนะครับรอติดตามกันดูก็ด้วยกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผม แปะลิงก์ในการรีวิวในสวมใส่ไว้ให้นะครับหรือว่าจะกด เข้าดูตอนนี้แบบทันทีเลยนะครับบริเวณมุมจอขวาด้านบนนะครับผมทิ้งสคริปต์แปะลิงก์ไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้ามีรองเท้าคู่ไหน เอามารีวิวยังไงแล้วก็ขอฝากช่อง YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองฝากกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ